สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้พามาเปลี่ยน สวิตช์แฮนด์ของ Mio นะครับตัวนี้เลย ปัญหาก็คือตัวนี้ชอบเสียนะครับมันหลุดออกมันหัก นะครับเนี่ยตัวนี้เป็นของเดิม นะครับขั้นตอนการเปลี่ยนไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับรวมไปถึงเดี๋ยวจะเปิดดู ภายในตัวนี้ด้วย นะครับซึ่งตัวนี้จริงๆมันมีชุดซ่อมตัวนี้สวิตช์ตัวนี้เลย40กว่าบาทนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นชุดก็ได้นะครับเพราะว่า รถต้องใช้งานนะครับเลยไม่ได้สั่งตัวนั้นมานะครับแต่ว่าผมซื้อตัวนี้มาจากร้านซ่อม นะครับ200 บาทนะครับแต่ถ้าซื้อผ่านเว็บ Lazada Shopee ก็100กว่าบาทนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ อ่ะมาดูขั้นตอน ใช้ไขควงแฉกแบบนี้ นะครับขั้นตอนมันจะมีน็อตประมาณ6ตัว นะครับอันนี้เราก็มันจะมีน็อตตรงนี้เห็นไหมฮะ ขันออกเลย นะครับ อันที่1ขันออกเลยนะครับ แล้วก็มีข้างๆกันนะครับตรงนี้ปลอกแฮนด์ด้านซ้ายนะครับ แล้วจะมีตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ไปฝั่ง ขวา นะครับมันจะมีอยู่2ตัว ก็คือตัวนี้ นะครับขันเลย แล้วก็ด้านล่างอีก1ตัวนะครับ ตัวนี้ข้างๆสวิตช์ ท่านผู้หญิงก็สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับสำหรับมิโอ นะครับไม่ยาก หรือว่าคนที่ไม่มีพื้นฐานช่างเลยก็เปลี่ยนเองก็ได้นะครับอันนี้ โอเคนะครับ น็อตทั้งหมด6ตัว อันนี้มา4 5แล้วทั้งหมด7ตัวนะครับก็ดึงหน้ากากออกมานะครับ ดึงออกมาเลยนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้มันไม่ได้ล็อกกับตัวเบรกนะครับแบบนี้ แล้วก็โยกไปด้านซ้าย ให้มันลอดตัว มือเบรกหลังออกนะครับเห็นไหมโอเค แล้วก็วางไว้ประมาณนี้ นะครับจากนั้นมันจะมีซ็อกเก็ต2ตัว นะครับนี่ตัวนี้ อันนี้เป็นของเดิมอันนี้ของใหม่นะครับ ก็ทำการถอดออก ตัวนี้2เส้นเขียวเหลือง นะครับถอดออกเลย เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยนะครับอันนี้ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับนี่เก็บไว้ก่อน นะครับจากนั้นมันจะมี เราก็ดึงนี้ออกมานะครับแล้วก็ทำการมันจะมีน็อตอีก2ตัวด้านใน นะครับขันออกมาเลย หรือว่าเราจะเอาตัวสายคลัตช์ออกก่อนสาย โช้คออกก่อนก็ได้ นะครับก็คือโยกโยก โยกโยกมานะครับแล้วก็ปลดมาทางนี้ แล้วก็ดันออกแบบนี้ นะครับโอเค เหลือน็อตอีก2ตัวนะครับก็ขันออกเลยตัวนี้เป็นตัวจับกับแฮนด์ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นะครับ แล้วเราก็ทำการดึง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ทำการดึงออกมาเลยนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับมาแล้ว ตกไปแล้วนะครับก็จะประมาณนี้ อันนี้จะเป็นของเก่า นะครับตัวนี้จะเป็นของใหม่ ก็ทำการประกอบนะครับเดี๋ยวผมให้ดูวงจรภายในนิดนึง อันนี้ก็ทำการประกอบก่อนเลยนะครับ ก็เสียบไปเหมือนเดิมนะครับมันจะมีล็อกตรงนี้นิดนึง เราก็เสียบ เรียบร้อย นะครับ อันนี้ จากนั้น เราก็ใส่ตัวประกับตัวนี้เข้าไปคืน นะครับ ตัวนี้ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับประกับตัวนี้ ตัวล็อก นะครับ ขันเข้าไปเลยน็อตจะเป็น2ตัวนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ร้อยสายมา เข้าด้านใน นะครับตัวนี้ แล้วก็ทำการจ้ำ ซ็อกเก็ตตัวใหญ่ก่อนนะครับมันจะมีร่องของมันเห็นไหม เสียบแบบนี้เลย ก็ทำการเสียบเข้าไป นะครับดันให้สุดให้มันดังให้มีตรงล็อกตรงนี้ เรียบร้อยนะครับส่วน2เส้นเมื่อกี้ ก็เสียบกับตัวเดิมนะครับปลายแบบนี้เลย นะครับ เสียบฝั่งไหนก็ได้นะครับมันเป็นสายเดียวกันอยู่แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเสียบก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคอันนี้ก็เสียบเรียบร้อย นะครับก็ทำการประกอบเข้าไปคืน นะครับจัดสายให้ดีนะครับขั้นตอนประกอบก็ย้อนกลับขั้นตอนเดิมนะครับก็คือสวมจากตัวฝั่ง มือเบรกด้านซ้ายก่อนนะครับ สวมเข้าไป นะครับ แล้วก็จัดสายให้เรียบร้อยนิดนึงนะครับโอเค แล้วค่อยยัดเข้าไป โอเค นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ใส่น็อตตามที่เราถอดตั้งแต่แรกเลย นะครับลำดับที่1 2 3 4มาเลย นะครับ ขออนุญาตใส่น็อตสัก2ตัวก่อนนะครับ โอเคนะครับก็ ไล่เก็บน็อตได้เลยนะครับโช้คไว้ใส่ที่หลังก็ได้ นะครับ อันที่1ด้านข้าง ก็ฝั่งนี้นะครับ มันจะมีฝั่งนู้นอีก2อัน2ตัว นะครับ ส่วนโช้คก็ใส่เลยก็ได้นะครับตอนที่ใส่หน้ากากก็ดูตรงนี้ด้วยนิดหนึ่งนะครับมันจะมีร่องตรงนี้ นะครับเผื่อเราใส่ไปแล้วมันจะชนกับตัวสายแล้วก็ จัดสายให้มันอยู่ในรู นะครับประมาณนี้นะครับ โช้คก็เริ่มจากการใส่ฝั่ง นี้ก่อน นะครับ โอเคแล้วก็ร้อยสายมานะครับแล้วก็ดึง ให้สุดนะครับอีกนิดนึง โอเคแล้วก็ดันเข้าร่องมัน นะครับ มาเรียบร้อย นะครับน็อตฝั่งนี้2ตัว นะครับ ตรงนี้1ตัวก่อนนะครับ ตรงนี้1ตัว ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยก็ทดลอง เทสดูนะครับ โอเคติดนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูวงจรภายในตัวเก่านะครับ มาต่อกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับภายในก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยชุดแต่ นะครับแต่แล้วก็ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟสูงต่ำนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู จริงๆมีชุดซ่อมสวิตช์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้นะครับเผื่อ จะได้ไม่ต้องซื้อทั้งชุดนะครับเพราะว่า body เดิมของตัวแท้ นะครับมันยังโอเคเลยนะครับของแท้ที่ติดมาจากรถ นะครับแต่ว่าผมไม่ได้เปลี่ยนว่ารถมันต้องด่วนใช้งานนะครับเพราะว่าขับไปนู่นไปนี่ลำบากเลยแล้วไม่มีไฟเลี้ยว ข้างในจะมีน็อตเล็กๆอยู่3ตัวนะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็แกะออกมา ดึงไว้เลยนะครับประมาณนี้ นะครับออกมาแล้วตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็นี้จะเป็นภายใน แตรนะครับแล้วก็แกะนี่ออก นี่นะครับ เห็นไหมหน้าคอนแทคของมันนะครับฝั่งนี้เป็นไฟเลี้ยวไฟสูงต่ำนะครับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัว accessory ของมันเล็กๆน้อยๆ นะครับเป็นลูกปืน ชุดประกอบกับตัวนี้ นะครับ สปริงใหญ่ อันนี้ นะครับว่าต้องใส่ลูกปืนไว้ก่อน แล้วก็ตามด้วยสปริง นะครับ อันนี้ฝั่งไฟสูงต่ำ อันนี้ประกอบไปอย่างนี้แล้วสัมผัสฝั่งนี้อยู่นี้ ประมาณนี้นะครับตัว ของไฟสูงต่ำ นะครับส่วน ตัวนี้เอาลูกปืนหาย ลูกปืนอยู่นี้ นะครับตัวเล็ก นะครับมันจะประกอบกับตัวนี้ทีหนึ่ง นะครับก็จะมีลูกปืนวิ่ง แบบนี้ นะครับเพื่อวิ่งตามร่องตัวนี้ แล้วก็จะมีสวิตช์ตัวนี้ ที่โผล่ออกมา มันหลายตัว นะครับ แต่ถ้าตัวเพราะว่ามันหลุดออกนะครับมันหักเลย ทำให้ไม่มีส่วนประกอบที่เหลือ นะครับอันนี้ก็จะเป็นภายใน นะครับแต่ถ้า DIY เองก็ได้นะครับก็คือหาซื้อสวิตช์ button นะครับที่กดติดปล่อยดับก็ได้ต่อตรงนี้ออกมาที่ตัวนี้เลยก็ได้ นะครับ หาแผงมาปิดแล้วก็ เจาะเป็นปุ่มกด1ครั้งติดด้านซ้าย กด1ครั้งดับ กด1ครั้งติดด้านขวาอะไรประมาณนี้ก็ได้ นะครับเดี๋ยวว่างๆผมจะลอง DIY ดู นะครับ อ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็เป็น วิธีการ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนสวิตช์ ด้านซ้ายของ Mio รวมไปถึง Yamaha Fino นะครับหรือว่ารถ แบรนด์อื่นนะครับก็หลักการเดียวกัน นะครับการทำงานเดียวกันเลย นะครับโอเคนะครับ